สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Hello everyone, welcome to Tukta 101 Channel นะคะก็พบพ้อกันคือเก่านะคะเนาะกับช่อง Tukta แม่101 Channel หรือว่าแม่บ้าน Tukta แม่บ้านในต่างแดนเนาะค่ะเนาะตอนนี้เป็นแม่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะมีลูกสองคนเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เข้าเรื่องเลย แต่ว่า Tukta ก็อยากมาขอชี้แจงว่า Tukta น่ะอยากสิเว้าอยากอธิบายช่วงที่ Tukta อยู่กับเมียคนกลางในเวลา 8 เดือนนั้นก็อยากพยายามเอามาเว้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าท่านบางคนเพิ่นก็อาจสิอยากฟังช่วงที่แบบว่า เรื่องทะเลาะวิวาทกันเรื่องที่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ขอเว้าลำเลียงไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอชี้แจงอีกเด้อค่ะว่า เรื่องทุกอย่างที่ Tukta เว้าขึ้นมาเนี่ยเอามาแชร์เนี่ยบ่ได้เป็นเรื่องโกหกเด้อค่ะเด้อบ่มีเรื่องใดเป็นเรื่องโกหก Tukta ก็พยายามเว้าเชใช้ไปที่สิบ่เฮ็ดให้บุคคลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเดือดร้อนหรือว่าสิบ่ไปก้าวก่ายชีวิตของเขาเกินไป คือพยายามสิเว้าแต่เจ้าของเนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้เวลาเว้าก็เลยต้องใส่ความคิดแหน่จักหน่อย เพราะว่าคือ Tukta บอกไปมันเป็น memory อยู่ในสมอง Tukta แล้วมันก็เป็นความเจ็บช้ำอยู่ในใจเฮาเรียบร้อยแล้ว มันบ่มีวันลืมได้ Tukta ก็ทุกมื้อนี้ก็พยายามทำใจให้ลืม แต่ว่ามันบ่ลืมดอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาในสมองผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วมันลืมยาก เพียงแต่ว่า Tukta มาทำใจให้มีความสุขกับทุกมื้อนี้ Tukta มีความสุขกับลูกสองคนทุกมื้อนี้ Tukta โอเคเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอามาแชร์แต่บางคนเพิ่นก็ FC บางคนเพิ่นเข้ามาปลอบอกปลอบใจก็ขอบคุณหลายๆแต่ว่า FC บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจนำเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อาจสิเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่เพิ่นก็เลยบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะต้องให้เขามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเขามาฟังแล้วก็บางคนเพิ่นก็ว่า Tukta เว้าวกไปวนมาอันนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่าเว้าบ่มีน้ำมีแต่อันเว้าบ่มีเนื้อบ่มีน้ำก็ Tukta สิพยายามอธิบาย แล้วก็เว้าชีวิตที่ Tukta มาอยู่อเมริกาแรกๆว่าเฮ็ดอีหยังแหน่เป็นจั่งใดแหน่คืออยู่ได้กับทั้งแบบเลี้ยงเมียเมียผัวเมียเมียเมียเก่าเมียใหม่คืออยู่ได้เนี่ยแหละค่ะ Tukta สิเอามาอธิบายเนาะค่ะเนาะบางคนก็อยากให้ Tukta ฟ้าวเว้าฟ้าวจบโปะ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 คือเบิ่งละครประมาณนี้เนาะแต่ว่านี่มันเป็นชีวิตจริงของคนเฮา Tukta ก็อยากเว้ารายละเอียดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ตอนนี้น่ะคือมันบ่ทันได้เข้มข้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า Tukta เพิ่งมาอยู่อเมริกา ที่เข้มข้นนั่นก็มีแน่ที่ Tukta เว้าไปก่อนหน้านี้แล้วเรื่องที่ไปแจ้งตำรวจที่มาให้จับ Tukta นี่แหละค่ะ แล้วก็เรื่องที่ Tukta ไปขอความช่วยเหลือจากที่ว่าองค์กรหรือว่าหน่วยช่วยเหลือผู้หญิงหรือว่าสตรีที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ Tukta ก็หอบลูกไปอีหลีไปกับเพื่อนเพื่อนเบิ่งลูกให้ Tukta ก็เข้าไปกับคุยกับเขาบ่มีเรื่องโกหกนะคะเนาะผู้ใดเสียเรื่องบ้าบอข้อแตกอันมาโกหกคนเนาะค่ะเนาะแล้ว Tukta ก็เฮ็ด YouTube เนี่ยก็คือต้องการให้คน เบิ่งเอาว่าง่ายๆต้องการให้คนเข้ามาเบิ่งแล้วก็ต้องการแชร์ประสบการณ์แล้ว Tukta ก็เลยมาคิดว่าแล้วเรื่องของเจ้าของเนี่ย ก็น่าสิเป็นประโยชน์แก่คนอื่น แล้วก็น่าสิสะท้อนสังคมได้เนาะค่ะเนาะสังคมให้คนรู้ว่าบางครั้งเมียฝรั่งหรือว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ยบ่ได้ปูบ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าสิผ่านมาได้เนี่ย แบบน้ำตากระเด็นเจ็บช้ำบอบช้ำกันไปทุกคนเราในนิยายของ Tukta เนี่ยในชีวิตที่ Tukta สิเว้าอยู่เนี่ย บอบช้ำไปหลายๆคนค่ะสิบอกให้บ่ว่าสิเป็นเมียคนแรกบ่ว่าสิเป็นเมียคนที่สองบ่ว่าสิเป็น Tukta เราบ่ว่าสิเป็นลูกเลี้ยง อันนี้แค่สั้นๆเด้อค่ะ ต่อไปนี้ยาวๆไปอีกเนี่ย มันสิมีเรื่องบอบช้ำหลายขึ้นมาอีกกว่านี้เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษที่ Tukta เนี่ยเป็นคนที่แบบ ถ้าเว้าถึงเรื่องเศร้าเรื่องหยังแน่ก็สิไห้ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าแล้วท่านผู้ชมสิคิดอยู่บอกว่า Tukta เว้าเรื่องโกหก <laughs> อันแต่ว่านี่ Tukta ก็บ่สนใจ แต่ว่าก็ขอขอบคุณหลายๆที่เพิ่นก็ยังเข้ามาเบิ่งเข้ามาฟังให้เฮาอยู่อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อก็คือนั่นหมายถึงว่าเพิ่นให้ความสนใจกับเรื่องชีวิตของเฮาก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่ให้ความสนใจเนาะค่ะเนาะก็ดีละค่ะ Tukta อยากมาแชร์เนาะค่ะเนาะมันก็อาจสิกับเพื่อนๆก็คงสิคิดว่าเรื่องแบบนี้บ่น่าเกิดขึ้นแล้วก็บ่คิดว่าสิมีในชีวิตจริง นี่ล่ะค่ะมื้อนี้นี่ล่ะค่ะคนนี้เกิดขึ้นกับคนนี้ตัวจริงเสียงจริงค่ะบ่ได้มาหลอกลวงประชาชนหรือว่าบ่ได้อิหยังเราแม่ Tukta หรือพี่สาว Tukta เนี่ยรับรู้เรื่องนี้มาตลอดแล้วกับเพื่อนที่สนิทอยู่เมืองไทย Tukta ก็เว้าให้ฟังตลอด Tukta บ่เคยปิดบังผู้ใดเดะพ่อแม่พี่น้อง Tukta เว้ามาตลอดบัดทีนี้ Tukta ก็เลยคิดว่า ในเมื่อเฮาก็เว้าให้เพื่อนฟังให้ญาติพี่น้องเฮาฟังอยู่ เดี๋ยวคือเฮาเฮ็ด YouTube เราเป็นหยังเฮาคือบ่ลองเอามาแชร์เพื่อเรื่องราวชีวิตของเฮานี่ก็ได้เงินแน่เพราะว่า Tukta เป็นแม่บ้านอยู่ตอนเนี้ย Tukta บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานสามีเฮ็ดงานคนเดียว ก็ทะเลาะกันแน่ก็ใช้เงินอีหยังเฮาก็ต้องระวังแล้วก็เฮาต้อง support แม่อยู่บ้านนำเนี่ยค่ะมีหลายเรื่องที่Tukta มีปัญหากันกับแฟนนะคะเนาะถ้าเกิดว่าแฟนบ่ support แม่ Tukta เนี่ย Tukta ก็บ่ยอมคือกันเนาะค่ะเนาะ Tukta เป็นคนบ้านเฮาบางครั้งเด็กบ้านนอกถูกปลูกฝังมานะคะถูกปลูกฝังมาว่าบ่ว่าเธอสิอยู่ไสบ่ว่าเธอสิไปเฮ็ดหยังเธอต้องอุปการะผู้ปกครองของเธอนะคะเนาะคือแบบนั่นล่ะค่ะ คือคนบ้านนอกแบบ Tukta เนี่ยถูกปลูกฝัง ขอโทษขออภัยนะคะเดี๋ยวสิเป็นคนใจแข็งสิเป็นคนแข็งเนาะค่ะเนาะสิบ่เป็นคนอ่อนแอเนาะเพราะว่า ถ้าเว้าถึงอีแม่บ่ได้นำเพราะว่า Tukta มาอยู่ทุกมื้อเนี่ย ถ้ามื้อใดถ้าแฟนบอกว่าฉันบ่ส่งเงินให้แม่เธอมื้อนั้นก็ขาดกันคือกันเนาะค่ะเนาะเลิกกันคือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดเป็นเด็กบ้านนอกเด็กอีสานคนอีสานคือ Tukta เนี่ย สิเข้าใจ ก็นี่แหละค่ะมันมีปัญหาหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Tukta ก็สิมาเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวเพิ่นสิว่ามีแต่น้ำบ่มีเนื้อเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ Tukta อยู่6เดือน8เดือนที่อยู่แมริแลนด์นั่นเนาะค่ะเนาะอยู่มทมแมริแลนด์เนาะช่วงนั้นน่ะ สามีเริ่มได้งานแล้วค่ะ สามีก็เลยแบบว่ามาเฮ็ดงาน แต่ว่าเราสิมาพักอยู่โรงแรมเด้อค่ะอาทิตย์หนึ่งเราจังสิได้กลับบ้านเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะเรามาพักโรงแรมเพราะว่าบ่ทันได้ซื้อบ้านอยู่นี่เพราะบ้านหลังที่อยู่นำกันทุกมื้อเนี่ยหลังที่อยู่กับเมียคนที่สองน่ะขายบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะ เราก็เลยมาสมัครงานเราสมัครอยู่แมริแลนด์นั่นแหละแต่ว่าเราบ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรามาสมัครอยู่เพนซิลเวเนียอยู่โคสเวลนี่เราเลยได้งานอยู่โคสเวลเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเฮ็ดนี่ก็เลยต้องเช่าโรงแรมอยู่ก่อนเราวันเสาร์อาทิตย์แล้วจังสิกลับบ้านแล้วจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือ Tukta ต้องอยู่กับเมียคนกลางเนาะค่ะเนาะ เราถามมา Tukta คืออยู่ได้ สิมีอันนึงบอกพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นกลางคืนกลางวันน่ะ Tukta ก็นอนไห้เนาะค่ะเนาะ ก็อยากเอามาแชร์มันเพื่อมันเป็นประสบการณ์เนาะค่ะเนาะเราไปที่นี่ มีหมาค่ะเพื่อน ท่านผู้ชมคะ มีหมาอยู่4โต5โตค่ะ Tukta ได้เลี้ยงหมา Tukta ดีใจหลายนี่ล่ะค่ะความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเนาะแต่ว่า Tukta บ่ได้คิดว่าเจ้าของโชคร้ายในขณะนั้นเพราะว่าสมองเฮามันยุ่งสมองเฮามัน busy อยู่สมองเฮาน่ะ คิดว่าฉันมาอยู่ฉันมานี่แล้วฉันต้องอยู่ให้ได้ ก็คือตอนแรกก็สัญญากันนั่นแหละค่ะว่าแฟนน่ะเล่าว่าเรื่องลูกฉันเรื่องเมียเก่าฉันน่ะเธอบ่ต้องยุ่งเธอเขาบ่มายุ่งบ่มาอิหยังนำเธอดอกคือแบบปล่อยใจให้มันว่างให้มันสบาย Tukta ก็พยายามเฮ็ดจุดนั้น มีหมาค่ะมีหมาเป็นหมู่ Tukta เลี้ยงหมาแฟนเราเลี้ยงหมาไว้5โตเนาะค่ะเนาะซึ่งก็เป็นหมาของเมียคนกลางแล้วก็หมาของเล่านำเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนที่ดีของ Tukta เพื่อนที่รับฟัง เพื่อนที่รับฟังปัญหาของ Tukta เว้าคนละภาษากัน มา Tukta ก็ฟังภาษาอังกฤษ Tukta ก็เว้าไทยนำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งดี ยามมื้อคืน Tukta ก็เอาหมาขึ้นไปนอนนำหมาเขาก็ขึ้นไปนอนนำก็นอนในเตียงนำกันจั่งซี้นอนกอดหมานอนกอดหมาไห้ซุคืนหลังจากที่เว้ากับอีแม่เว้ากับญาติๆพี่น้องแล้วเนาะค่ะเนาะยามเว็นก็อยู่กับหมาค่ะถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ใดที่เป็นอาทิตย์ที่ลูกเลามานี่ก็อยู่กับลูกเลาก็นอนกับลูกเลาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะความรักความเมตตาที่ Tukta ให้กับลูกเลาเนี่ยมันสิมีปัญหาต่อไปอีกค่ะ Tukta ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะรอรับชมรับชมแล้วก็รับฟัง ค่อยๆรับชมรับฟังไป Tukta สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีปัญหาเรื่องลูกเลี้ยงกับเลี้ยงเมียคนแรกนี่ล่ะค่ะ มันสิบ่แล้วจนทุกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง บางคนอยากสิฟังเรื่องสรุป เอาเป็นว่าทุกมื้อนี้นะก็ยังต้องได้เดียวกับเมียเก่าลาวอยู่ เพราะว่าเขาอาจสิบ่ได้มีจุดประสงค์ร้ายเพียงแต่ว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยลูกเขาเนาะค่ะเนาะเขาเป็นห่วงเป็นใยลูกเขานี่ Tukta ก็พยายามเข้าใจจุดนี้ บางครั้งเขาก็เดี๋ยว Tukta สิมาเว้าไปเดี๋ยวเพื่อนสิงง เอาเป็นว่าช่วงในขณะเนี่ย Tukta มีหมาเป็นเพื่อน อยู่กับหมาเนาะค่ะเนาะไห้ก็ไห้อยู่กับหมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีแม่เล่าน่ะก็มาซอยบ่ได้คือช่วงนั้น Tukta บ่ทันมีเพื่อนคนไทยเด้อค่ะสิบอกให้ช่วงที่อยู่แมริแลนด์นั่นน่ะ5-6 เดือนบ่ทันมีเพื่อน จนกว่าประมาณเดือนที่7ใกล้ Tukta ใกล้สิย้ายแล้ว Tukta ได้มีเพื่อนคนไทยสองคนเนาะค่ะเนาะเขาก็ได้มาเยี่ยมหา Tukta อยู่บ้าน เพราะว่าเขาสงสาร Tukta เพื่อน Tukta สองคนเนาะค่ะเนาะเขามาเยี่ยมเยียน Tukta อยู่บ้านเขาอยู่แมริแลนด์ตอนนี้เขาก็ยังมีตัวมีตนแล้วอีกคนนึงเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังไปแล้ว เป็นดารงดาราไปแล้วค่ะเพราะเขาย้ายไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เพราะว่า Tukta บ่อยากให้คนมาว่า Tukta นะเอาเรื่องโกหกมาเว้าTukta บ่ได้เว้าเรื่องโกหกเนาะนั่นล่ะค่ะ เขาก็พักหลังๆประมาณมาอยู่ได้5 เดือน6 เดือน Tukta ก็มีเพื่อนคนไทยแต่ Tukta มาเว้าให้ฟังว่าช่วงที่ Tukta มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยมันมีความเหงาความเศร้าคือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะก่อนคือพวกเจ้าหั่นล่ะ ไปไสมาไสไปอยู่เมืองใดประเทศใดหรือว่าอยู่บ้านใดที่มันไกลจากบ้านเฮาที่เคยอยู่น่ะ Tukta รับรองว่าพวกเจ้าก็ต้องไห้ต้องเศร้าคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ Tukta โชคดีช่วงนั้นน่ะ คือแฟน Tukta บ่ได้อยู่นำแล้วจันทร์ถึงศุกร์แฟนบ่ได้อยู่นำเพราะว่าเราต้องมาเฮ็ดงานเราได้งาน Tukta ก็ต้องอยู่กับเมียคนที่สองแต่ว่าเขาก็บ่ได้มาเฮ็ดมารบกวนบ่ได้มาอิหยังให้ Tukta เจ็บช้ำน้ำใจดอกค่ะ เขาทะเลาะกันก็ทะเลาะกันกับเมียคนแรกแต่ว่าเราก็มีปัญหากับลูกแฟน Tukta อยู่ลูกเลี้ยงเนาะค่ะเนาะแต่ว่า Tukta นี่ก็ต้องพยายามดูแลลูกเลี้ยงให้ดีคือกันเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ นั่นล่ะค่ะ ก็ถามว่ายามคืนเนี่ยนอนไห้แม่นนอนไห้ทุกมื้อนอนไห้ทุกคืนผู้ใดสิบอกว่าห่างจากบ้านจากเมืองแรกๆนี่บ่ไห้เป็นไปบ่ได้บ่มีค่ะ ยิ่งมาอยู่เมืองนอกบ่ฮู้ภาษงภาษาบ่ฮู้จักไผคนที่เฮารู้จักก็คือสามีเขาก็บ่อยู่เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะยิ่งเป็นอันนี้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ Tukta สิขอจบไปส่ำนี้ก่อนมันสิยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังไดก็รอให้พ่อแม่พี่น้องมารับชมคลิปหน้านำเด้อค่ะ คลิปหน้ารับรองคลิปต่อไปแล้วก็ต่อๆไปอีก มันมีเรื่องเล่าหลายกว่านี้พ่อแม่พี่น้องได้ขึ้นโรงขึ้นศาลแบบมันหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยว Tukta ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่านี่มันยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เกรงใจ FC ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาเบิ่งที่เขามาให้กำลังใจ Tukta เด้อค่ะเด้อก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่ได้บ่ผิดบ่พลาดคลิปต่อไปโอเคค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ